ครับวันนี้สายสายก็ วันอังคารนะครับ สายสายสิบโมงแล้ววันนี้ครับก็ มา เลี้ยงมาดูพลายราเชนกันนะครับ ก็น้ำท่าหญ้าถึงก็ คิดว่าคงจะไม่ต้อง ขยับ หลักนะครับเพราะว่า หญ้าเยอะจริงๆครับนะครับแล้วก็ มาดูนะครับกลัวช้างมันจะพันกับต้นไม้นะครับ ก็อยู่บนป่านะครับโน่นนู่นยืนอยู่นะครับ ยืนกินอยู่บนป่าสูงเขาสูงภูเขาสูง นะครับอยู่บนโขด โน่นครับผม อิ่มมากครับนะครับ เนื้อหนังนี่มันวาวนวลเลยนะครับ ผิวนี่นวลเนียนเลยนะครับ ต้นกล้วยก็ยังไม่หมดนะครับ น้ำอยู่ด้านล่างนี้นะครับช้างลงมาถึงเชือกยาวนะครับ โน่นนะครับช้างยืนอยู่ข้างบนโน่นเห็นไหมครับ โน่น อิ่มครับ โอ้โหสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ อิ่มมากครับ ยืนดู ยืนดูนิ่งเลยนะครับเห็นไหมครับ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ พามาชมช้างกินหญ้ากันนะครับ <laughs> ในป่าบนภูเขา ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ก็สมบูรณ์มากนะครับช้าง โอเคนะครับ เช้านี้กับพาราเชนครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.